ต่อนะครับผมจากเมื่อกี้ที่คอนเมนต์ไลฟ์สดนะครับเมื่อกี้นะครับ มันหลุดครับ FC ครับ มันเด้งหลุดครับผมเด้งหลุดไปเลยนะครับเด้งหลุดไปเลยก็นี่ก็อัดเป็นวิดีโอแทนนะครับผมเมื่อกี้นะครับ โอ้ยครับ โทรศัพท์นะครับมัน ดับนะครับก็เลยมาต่อให้นะครับต่อเป็นวิดีโอนะครับแทนนะครับผมจะลงทั้งวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดนะครับ นี่ครับดูครับ ควาญดำก็ได้ พาเข้าไปแล้วนะครับ พาเข้าไปหาน้องสงกรานต์แล้วนะครับนี่ครับดูครับ พ่อลูกเขาจะเล่นอะไรกันนะครับคน FC ครับครับชมครับ พ่อลูกครับ ควันดำครับ ขอสักสองกระบวนท่าครับควันดำ สองกระบวนท่าสวยๆครับ นี่นะครับผมนี่นะครับท่าแรกนะครับผมนี่คือท่านั่งครับผม FC นะครับดูครับ FC ครับชมนะครับนี่ครับน้องสงกรานต์นะครับผ่านการฝึกมา3 วันครับได้อะไรบ้างครับชมครับ เอ้า เดี๋ยวนะครับเอารางวัลก่อนนะครับเอารางวัลก่อนนะครับ ครับลูกครับ ครับไม่ต้องมาทักทายใกล้ๆนะการ อย่านะกันนะ ห้ามจับเด็ดขาดนะลูกนะ นี่นะครับสั่งได้ดังใจครับเด็กชายคนนี้นะครับ <laughs> ชื่นใจไหมล่ะจ๊ะดูครับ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 นี่ครับ นี่คือก่อนการเข้าหรือการฝึกนะครับการสอนนะครับนี่ครับวิธีการเข้าที่ถูกนะครับนี่ครับผมนี่ครับ สร้างความคุ้นเคยก่อนครับนี่ครับสร้างความคุ้นเคยก่อนนะครับให้กินกล้วยก่อนครับผม นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับหลังจากการฝึกก็จะให้กินนะครับผมนี่ครับ ฝึกได้หนึ่งครั้งก็ให้กินต่อหนึ่งครั้งนะครับนี่ครับนี่คือการฝึกที่ถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับ นะครับเหลือกล้วยอยู่5 ลูกครับตอนนี้ครับ FC ครับ ดูนะครับว่ามันจะฝึกได้กี่ท่าครับที่นี่ครับ มันสร้างความคุ้นเคยเยอะเกินไปแล้วครับ
เก็บ
เก็บลงลูกเก็บลง
อยู่กันละ เนี่ย
เอามันนั่งเอามันนอนลงก่อน
เดี๋ยวลง เกิดนอนแล้ว
ครับทีนี้ไม่ได้ฝึกครับผมทีนี้ครับผมบอก FC ไปแล้วครับว่าขอ3ท่าครับผม
ดำนาดิ
ฮะ
ท่าที่สอง
บอดำนาว่าได้เพิ่นบ่ให้ดำนา FC ว่าดำนามันอันตราย
เต้นเต้นเต้น เต้นเต้น
ดึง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 
เต้นบ้างเต้น เต้นกันเออ อ้าว
นี่ครับการเข้านะครับก็ นี่ครับ อยู่กับน้องนะครับถ้ามีควานนะครับเข้านะครับนี่ครับเข้าได้ครับ
ขาตีขา
สงกรานต์นะครับน้องน่ารักครับผม
กวนให้เบิดใช่ไหม
เดี๋ยว กดดำครับกดดำบอกว่าอยากให้ นั่งสองขาแล้วก็ตั้งขาหน้าเฉยๆครับ นั่ง นะครับนั่งนะครับเดี๋ยวจะให้กวนดำให้ สงกรานต์นั่งครับ อาจงการคนเหลอ จงการ รู้ป่ะ นี่ครับ จะมีวิดีโอหนึ่งนะครับวิดีโอหนึ่งที่ว่าคอนเวนต์นะครับได้เล่นกับน้องสงกรานต์นะครับวิดีโอแบบนี้ครับ นี่ครับแบบนี้ครับมันรู้ป่ะมานี่ครับแบบนี้ครับแบบนี้ครับแบบจับมืออย่างนี้นะครับ <coughs> วิดีโอนั้นนะครับคอนเมนต์นะครับประทับใจมากเลยครับผมได้ หมื่นกว่านะครับหมื่นกว่าท่านผู้ชมนะครับหมื่นกว่านะครับ หมื่นกว่าคนดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม เอาดำ มัน
มันบอกว่า
นั่งเลย
มันก็ถือมันเด้
นั่งเลย เนี่ยครับ ครับ
ลงครับ
นี่ครับครับเนี่ย
นั่งลงครับ
ท่านนี่แหละนี่ครับ FC ครับ ชมครับนี่
มันคือกี่
เคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์ มา ไป มา
เดี๋ยว แบบ ลุกเอา ลุก
นี่ครับผม
เจ็บ ก่อนเจ็บก่อนนี้
เด็กนะครับเด็กนะครับผมมีโอกาสเนี่ยวันนี้นะครับเกเรโรงเรียนครับเห็นมันหยุดนะครับไม่เรียนครับผมวันนี้ครับ ไม่เรียนนะครับ FC ครับวันนี้ครับ มันหยุดนะครับหยุดราชการนะครับ เขาเลยไม่เรียนนะครับวันนี้ครับดูครับเกเรครับผม ก็ ลงคลิปสงกรานต์ไปนะครับก็ ให้ FC นะครับชมพอประมาณนี้นะครับผมความเป็นก็ต้องทำหน้าที่นะครับแล้วก็ทำภารกิจนะครับต่อไปก่อนนะครับว่า วันนี้นะครับกวนต้าจะพามาเปลี่ยนโซ่นะครับเปลี่ยนโซ่นะครับเปลี่ยนโซ่ ครับ ก็ได้เดินทางมาจากสระบุรีเลยครับผม <laughs> เปลี่ยนโซ่นะครับผมโอเค ต้องวาจาใดนะครับ ที่คอมเมนต์พูดผิดไปหรือว่าคำพูดคำใดที่ล่วงเกินไปนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ไว้ FC นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ จากใจลึกๆนะครับ ผม ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ว่าเป็นสปอนเซอร์ หรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็น ผู้ติดตามนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ให้ ความรู้นะครับ เกี่ยวกับคอมเมนต์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม นะครับ เดี๋ยว เช้านี้นะครับจะให้ ลาไปด้วยภาพของน้องสงกรานต์นะครับ หนึ่งภาพนะครับสวยๆครับผมขอจากควาญดำนะครับควาญดำครับขอหนึ่งภาพครับลาแล้วครับผม นะครับครับท่านี้ครับคือท่าหมุนนะครับท่านี้ครับเป็นท่าประจำครับ <laughs> คนก็หมุนควานก็หมุนครับ ครับ นี่ครับผมดูครับจะลาไปด้วยท่าอะไรครับผม ลาไปด้วยท่าอะไรครับ สูงบนบนสูงนะครับนี่ครับลาไปด้วยน้องสงกรานต์ครับ สวัสดีครับ